สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Punchy Smilely นะคะ เย้ ก็ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างที่จะนานนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิปนะคะ ก็วันนี้เราจะมารับคำท้ากันนะคะจาก Channel A Squishy Land หรือว่าน้อง A นั่นเองนะคะ รับเป็น Kawaii Tuber Squishy Tag นะคะ โอเคก็เราจะไม่ขออธิบายกติกาแล้วกันนะคะ ไปดูใน Channel A ได้นะคะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยที่เราชอบก็
เลยค่ะ
คือ A นะคะ <laughs> ก็เราขอเลือกเป็น ชิ้นนี้ให้ละกันนะคะ เพราะว่า A ชอบ Peach Eye Bloom ที่สุดละมั้ง โอเคเราก็ขอเลือกชิ้นนี้ให้นะคะ สโลมากๆโอเคค่ะ คนต่อไปคืออาน่านะคะ ก็ขอเลือกเป็นอะไรดี นี่ขอเลือกเป็น shortcake ให้ละกันนะคะ เพราะว่าอาน่าก็มี shortcake แบบนี้แบบเราอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นคู่กันอะไรอย่างนี้นะ slow มากคือพี่ไอรีนนะคะ
มากเลย
เราก็ นี่ขอเลือกเป็น King Banana ให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่ไอรีนก็มี King Banana แท็กทองอยู่ แต่เราเป็นแท็กฟ้าดูกากกล่องจุงเบย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเลือกนะคะ
ใช่ดรีม
ดรีม เลือกให้คุณเธอเป็นไก่แล้วกันนะคะ นี่ ไม่รู้เหตุผลน่ะ เห็นก็หยิบมา หน้าเหมือนดรีมเลยเห็นไหม <laughs> นี่สโลด้วย ต่อไปคิตตี้นะคะนี่ขอเลือกเป็นชิ้นนี้ให้นะคะ
เรา
เหมือนชื่อตัวเองเลย นี่มีคิตตี้ตรงนี้นะคะ โอเค ก็จะเป็นแท็กนะคะ คนต่อไปนะคะ เจฝ้ายนะ เราเลือกแทงเกอร์แล้วกันนะคะ
ก็
ให้เจฝ้ายไป เหตุผลก็ไม่รู้เช่นกัน สโล ต่อไปมิ้นนะคะ มิ้น เลือกเป็นเป็ดให้นะคะ ชอบดูเปล่า Ugly Duckling อะเราไม่รู้ว่าเรามั่วมา <laughs> โลป้ายปลายนะคะ หรือสปายนั่นเอง ก็ขอเลือกเป็น ชิ้นนี้ให้นะคะ ปายน่าจะชอบกินครัวซองนะ มั้ง มั่วอีกแล้ว มั่วตลอด
โอเค
น้ำ นี่ต้องเลือกชิ้นนี้แน่นอน เพราะว่าน้ำสะสม Hello Kitty Donut ปี 2009 แบบว่าเยอะมาก เราก็เลือกเป็น 2009 ที่เรามีอยู่ให้ไปนะคะ ต่อไปมินนะคะ น้องมิน
น้องมีนน้องมีนเลือกเป็นอะไรดี
เลือกเป็นชิ้นนี้ให้นะคะ เพราะว่าเคยเห็นเนาะเขามีปี 2015 แต่ว่าไม่ใช่ลายนี้นะ ก็น่าจะเหมือนกันอยู่ ต่อไปทีนะคะ ทีเราขอเลือกเป็นนี่ชิ้นนี้ให้นะคะ เพราะว่าทีก็มีชิ้นนี้ที่เหมือนเราอยู่นะ หอมด้วย เหมือนวานิลลาต่อไปจีน่านะคะ จีน่าก็ขอเลือกเป็นตาดา เป็น English bread ให้นะคะ เพราะจีน่าก็มี English bread อยู่นะ แต่ไม่รู้สีเดียวกันหรือเปล่า สโลปริมนะคะ ปริมนี่โอ้โห มีสกุชชี่แรร์ๆเยอะต้องหาแข่งซะแล้ว แต่คงหาได้ไม่นานหรอก อ่ะ เลือกเป็น Royal Soft ให้นะคะ เพราะว่าปริมก็เหมือนจะมีอันนี้อยู่นะคะ สโลคนสุดท้ายนะคะ แจม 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 ก็เลือกเป็นตาดา เป็น Snowy นะคะ เพราะว่าคุณเธอก็มีตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ชอบด้วย โอเค เราก็ได้ทำ Kawaii Tuber Squishy Tag เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเลือกมาก็จะเป็นทุกคนใน HFS นะคะ ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย